สวัสดีค่ะมาอยู่ในช่อง Family เราเอาใหม่เอาใหม่สวัสดีค่ะมาอยู่ในช่อง Family แก้วอุ๋งนะคะ เคยทำคลิปสระน้ำไปแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่า มีทุกคนขอว่าให้หนูอ่ะ เป็นคนที่ชอบกินช็อกโกแลต หนูชอบกินมาก แต่อันนี้จะเป็นรสหวานธรรมดา จะไม่กินให้ดู เนี่ยค่ะ ก็เอามาจากที่วัด กินอย่างไม่หมด เคยคือว่ามีเม็ดเม็ดเม็ด แต่เพราะว่าใช้มือเอง แล้วก็จะมาทำธุระกับ พูดถึงเพื่อน ว่า เพื่อนก็หาคลิปว่า มีเพื่อนสองคนนะคะเขาทำคลิปแบบนี้ว่า Family เบนผักบุ้งพี่บอยอ่ะนี่อีกคนนึงนะคะ Family สตังน้องแจ็คคิวค่ะ ว่า ถ้า ไป เลยได้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หนูด้วยนะคะ จุดจะมีกำลังใจให้หัวใจค่ะ บ๊ายบาย